มาออกแล้ว ขณะนี้เพชรชนะชัยเป็นตัวนำดากอนโฟตัวที่2ทาป้าตัวที่3บิ๊กพอตตัวที่4อแมนด้าตัวที่5ที่โค้งป้าย9เพชรชนะชัยเป็นตัวนำทาป้าตัวที่2ดากอนโฟตัวที่3อแมนด้าตัวที่4บิ๊กพอตตัวที่5ถัดไปเป็นน้องโอปอ ที่ป้าย8เพชรชนะชัยเป็นตัวนำทาป้าตัวที่2บิ๊กพอตตัวที่3อแมนด้าตัวที่4ดากอนโฟตัวที่5ที่โค้งป้าย7อแมนด้าและทนายผ่านขึ้นเป็นตัวนำทาป้าตัวที่2บิ๊กพอตตัวที่3น้องโอปอตัวที่4เพชรชนะชัยตัวที่5ที่โค้งป้าย6ออกทางตรงอแมนด้าเป็นตัวนำบิ๊กพอตตัวที่2น้องโอปอตัวที่3ทาป้าตัวที่4เพชรชนะชัยตัวที่5ขณะนี้อแมนด้าเป็นตัวนำบิ๊กพอตตัวที่2น้องโอปอตัวที่3เพชรชนะชัยตัวที่4ขณะนี้อแมนด้าเป็นตัวนำน้องโอปอตัวที่2บิ๊กพอตตัวที่3